สบายด
ไปีเที่ยวปีใหม่น้ำอ้าย
สบายดีสวัสดีเด้อบีมสบายดีลูกสบายดีลูกสบายดีลูกหายยังนี่นะ
ตื่นนอนใหม่
สม
บ่
สมคำผ้าคำพ่ออยู่เที่ยวกระยอกขันกระยอกนี่อยากกินนมกั่บมานอนเลยรวยวาน
บ คือหน้าแตกแท้นี่นะ ฮะ โหน้ำทรายสบายดีนะ
สบายดีป้าดู
โดย
สบายดีป้าลุง
โห <laughs>
เราจักเอาลึงเออ
เราก็จักปลาจักดุงอยู่เนาะนะ
เออ
ไปพอกินแม่ม บ่หายยังตื่นนอนมานะหายบ่
ยังด่าเลยลุงยิ้วไป
อื
อ๋อแต่เหลือบลูกแท้
มไป
โยแปรผ้าทมคนเนาะ
สบายดีสวัสดี อีกรอบเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้เนาะทางสบุญกำลังสิไป
อยู่อยู่ผู้
เพื่อนดีเนาะหรือเพื่อนคนเสียเนาะผู้
เกินลุง
เพื่อนลุงให้น้ำทรายไปน้ำทรายอ่ะดึงอ่ะแล้วอ่ะเถือะ
เออควักมือแล้วแล้วก็อ่านเอง
ผู้ไปโค้งไปพุ่นเด้อเอ้าพี่ได้อาวอ่ะพี่ได้ บ่จะโค้งพุ่น
ย่างย่างสิบ่รอดเดี๋ยวนี้บ่
เป็นอะไร สวย ปวดเหนียว อ้าววันนี้ อืม พี่พี่ต้องโค้งพี่ดุ มา เนาะวันนี้ก็ ผู้ทางเพิ่นกำลังเงินโกนผมโกนยัง อ๋อฮะตัดผมเพิ่นสิบวชบ่ อืมให้ไอ้เพียงโกนเลย ไอ้แววว่าโกนนะ อ่า เขาคือเลือดออกกันนะ
คือควรทีนะ
อืมที่ว่าอันใดเพียงเฮ็ดอันใด มือสั่นนะ อ่า
ลูกทีมไล่สุดทีมเนื้อกูแทบไปเรียนเนื้อเอาตัวลูก
โดย อืม
ไปจุงมันไป
โดยตู้กระบวดบ่ตู้
โอ้อยู่ป้าเอ้ย
เอื้อยบ่พูดเรา
เฮ้ยครับโบตีขึ้นเลย
อืม เอื้อยโอ้ยเฮาคิดว่าเจ้าเป็นอันเป็นเอื้อยเนาะ
เอาแล้ว พัด พัดผู้หนึ่งผู้
อืม
ผู้ผู้ที่สอง
ผู้นี่เป็นลูกชายเรา แมวเนี่ยบ่แม่นลูกชายหล่าเลยเนาะอัน
วัด
บานบ่ได้เป็นลูกสาวหล่าไอ้กกนั่งอยู่ผู้ไอ้กก ก็สิบ่เข้าได้ไปแถ เข้าอยู่อ่ะ อืมผู้ทางพุ่นก็สิว่าอยู่ผู้ใส่อันดานั่นแถรถ บวชบวชจักคนนี่
ที่
สี่คน อืม ไผสะพุ่นน่ะ กำลังโกนเลยผู้ ไปน้ำชาไปลูกไปไปกินท่าน้ำเปล่าไป ไปก่อนเด้อไอ้เพียงเอ้ย มาพี่ลูกมาพี่ไปสิรอดพุ่น <laughs> ไป โอ้ สิไว้อยู่รอกเดือนน่ะใส่ตัวนี้เนาะ แต่คือน่ะชิ้นนี้เนียมแท้น่ะ
โอ้ย มันจะเผาเห็นแล้วที่หัว ข้าวอยู่อย่าให้เพิ่น
<laughs> ป้าป้าป้าไป จี้แล้วมีประตูเข้าอยู่บ่นาง ฮะ ทางไหน เข้านี่บ่เข้าทางนัดเลย อ่าเตออ่ะขออันปิดกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ ไป เข้าทางนัดตอนนี้เพิ่นกำลังชิย่อเข้าตอนนี้ อืม ฟ้านี่บ่นะน้ำทรายบอกว่ากินตำหุงเบิดสามจานเมื่อคืนนี่ จังพอได้หอมตัวตวด
จาน
ฮะ
เขาเว้นเจ้า
มื้อนี้บ่จักจานได้มื้อนี้นะ อ่า มึงดูมันเอกแม่ครัวเพิ่นสบายดีเด้อทางแม่ครัวพี่ อย่าไปป้าถ้วยสบายดีเด้อเนาะ <laughs> เฮ็ดน้ำบ่ได้เด้ กำลังชิย่อข้าวตอน ตอนเที่ยงป้าตำมะฮุงก็เป็นกระซ้ำเลย อืม หอมตัวตัวติ
หอมบ่
หอมหอม หอมคัก อืม
ไปแล้วไหน เอาเฮ็ดสองผ้าได้แกงกันไปละผ้าหนึง
ไหน ดับสิ้นอ่า
เออโอ้ยเป็นตาแซ่บแฮะ
แซ่บดับ
เดี๋ยวมาหัวกันนะเด้อ
โอ้ยเนาะจักจะครอบกันกัน น้ำชามาพี่ลูก เข้าทางไหน มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันตักแกงก่อน สีมือไผ่ต่ำหุงหอมแท้นี่ อ่า
บ่แม่นหอมตำมะฮุ่งหอมเทียมบ่
หอมเทียมบ่ มันหอมตำหุงได้เหรอหอมเทียม อืมเพิ่นกำลังกินข้าวให้เพิ่นกินข้าวก่อนลูกไปเดี๋ยวฉันหน่อยจะเอาข้าวไปกินทานน้ำเพิ่น มันเพิ่นกำลังอะไรนั่นก่อนเดี๋ยวไปคัดจังหวะเพิ่นกินข้าว
สีมือเราได้แซ่บได้ตำหู
ฮะ สีมือเราแซ่บ
อ่ะคืนนี่กูตำเบิดสองครกเที่ยงให้กูตำให้เพิ่น
มีแต่แซ่บแซ่บชายย่องเอา
ย่องกูได้ให้กูตำให้เพิ่นกินนะ
ให้ พอไพ่ไพ่ตามแซ่บบ่ดำนี่
ทั้งสอง
ทั้งสองเลย
อืมแล้วก็บอกว่าผู้เดียวแล้วเราจิตใจ
อืม อีปัญหามาใส่เราบ่ได้กินได้เนาะ
เออ
มีงานแบบนี้ก็มีผู้ตำให้ได้ติ
แมน อืมไปให้เพิ่นกินข้าวก่อน ไปยังกู จะนั่งฮับแล้วนะอืม
ไม่ใช่
คนเหนือลายเริ่มลาย พี่ทั้งแผนกแม่ครัวเพิ่น แผนกลาบทั้งพี่เนาะ สบายดีเด้อแผนกลาบทั้งพี่ ลาบสิ้น เด็กลูก <laughs> พักกันทิพสิ้นเซลหวานนี่ อืม เราไล่อยู่เบิ่งอยู่ เห็นหรอก ไป ตอนนี้เพิ่นกำลังย้ายข้าวย้ายน้ำอยู่แขกคนมาร่วมงาน ทางป่าเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม ค่ะ พี่น้องก็มา ไปทำใช่มาพี่ลูกมา มาป่ามาพี่ก็ได้เดี๋ยวเต็ด
หาลอกมึงแม่ไปหาลอกมึงแม่
ไป
ทั่วแล้วก็ยา
ไป ดังพี่ดังมาไปกินไปเข้าไปกินทานไป กินผักอีเลิศคืออันคือแกงหอยเนาะ อ้าวมากล้วยเรา บีเลย อืม
ตัวได้
เออเพิ่นทั้งนี้อิ่มแล้วบาดนี้ เข้ากัน
หาลอกแม่ ตัวแหละ
ทางผู้สาวถือตำหุ่งอยู่ อืม ไม่แต่ถ้าเคยยังไม่ได้กินดิแต่เคยให้เนาะ เคยเคยบ่ย่านเนาะเคยเนาะ โดยโดยอ้าวเลย หอมกุ้มตำหุ่งแม่แม่อยู่ว่าบ่ได้หอมตำหุ่งหรอหอมบักเทียมหรอ <laughs> แบบรุ่นตำใส่กระซ้ำเลยปลาโคกเราใหญ่ได้ใจดิโคกเนาะ
กินนะครับเอาคนน้ำไปน้ำขวด น้ำ
อืม
มีน้ำเลยตามมาน้ำกินอยู่ห่ะ
ปลาสน้ำชาไปลูกปะ
แล้วเราไปก็จ่อหาผู้
อืม ไป
อยู่นี่ใครอยู่แล้วอยู่นี่
โอ้อยู่โฮมพุ่นก็มี เต็มพู ทางเอ้ยบุญตากินข้าวพู ไป น้ำชามา ตัวยืนถ่าป้าอยู่นี่เด้อลูกเด้อแล้วป้าสิเข้าไปเด้อ ไป เอาพี่ก็ได้นะ อ่ะจะเข้าก่อนเจ๊
เอาเขาคนกลัว
บ่ให้ให้ผู้ใหญ่น้ำหนาใครแน่เนาะ ไป ยืนอยู่นี่ละลูกยืนอยู่นี่ละ เอียงมาตรงนี้นะ
เออมันนี่ก็บอก เอาแล้วแล้วดังบนชงเทชัดเจนแล้วนำก็แต่วัน อาจารย์เขาเขาเรื่องได้เลขแล้วมาเลขมาเป๊ะเอาไป
อืม มาลงนี่บ่ มาพี่ก็ได้ เอาให้เบิดด้วยบ่นี่นะโอ้ เอาสามอันพันย่อมาให้
เอออ่ะเออถือมาพี่
นน ค่ะ
อ่ะผมเนี่ย
อ่า ป้าเอ้ยมากินทาน
เด้อไพ่เอ้ยบุญเฮานี่แหละมากินทานเจ้าเงินแสนหนึ่ง อธิษฐานเจ้าให้เจ้าหับจับเอาภัยพญาติภัยเขาอยู่ตรงนี้ให้เขาร่ำเขารวยอชงข้าปากข้อข้อเขาไปคือมือเด้อไพ่เด้อ
เลย ค่ะ
เจ้าเบิ่งเขา
<laughs> เฮ้อกินโนดเขากินแล้วกินโนดจ้านะ
คือกินน้ำกะ
กินโนดเขากินมาแล้ว ไป ไปน้ำชาไปลูกไป ไป
เอา
โอเคเนาะ
นางนางเข้าที่นั่น
เออมีแต่ลาบบ่มีข้าวให้เราอ่ะ ทางแผนกแม่ครัว
ได้แล้ว เพิ่นมาได้แล้วยาแล้ว
ชีสันตำหุ่งเนาะโอ้ตัว <laughs> เอาอะไรบ่ย่านเฮาก็ย่านบ่รักเฮาบ่ย่านกินดอก <laughs> เห็นง่วงก็ย่านนี่ได้ กินมานั่ง
เอาไหม
อืม
เราอายปัดเข่าแล้วเนาะ
รุ่นนี้บ่ได้อายแล้วรุ่นนี้นะ รุ่นนี้บ่อายแล้วเราเนี่ยมันอยู่ปัดเป็นไงน่ะ โอ้โห มันเป็นแน่นรุ่นอายเราอ่ะ
ทางนั้นได้จากอ่ะได้จากหัวชะกล้องนะ
เออพูดว่าเออมาทั้งพี่ใหญ่คำใหญ่มาจากเนาะ ไป มากินทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้พี่น้องเอ้ยทางสบุญกะ หาประตูอันน่ะน้องบิวดูเสียอันเสียเงินเพิ่นนะ เจ้าประตูน้องบิวเห็นบ่ อืม อ่ะเจ้าไปเสียไป เพราะว่าอันเสียเงินประกันภัยเด้อของป้ากับประตูเด้อ แต่ประตูอันนั้นน้องบิวเด้อ อ่ะ ของเฮาแล้วประตู ของเฮากับประตูเอาเงินทอนนะประตูไปนะ อ่ะ อืม กำลังกินข้าวกินน้ำ ตอนเที่ยงเป็นก็สิได้เริ่มมันไปเลยมื้อนี้ ไป โอ้ ทางพี่ทางเอ้ยบุญตากินข้าวกับเบิร์ดนะนี่ โอ้สบายดี อ้าวโธ่
กินแล้วบ่มาเด้อ
กินใน อยู่ในเฮือนไปตู้มาเมื่อกี้นี่เก็บไว้นั่งเก็บไว้ซื้อขนมลูก
อ่า น้องชาย
น้ำทรายเพิ่น บ่มีน้ำกินเนาะ
เออบ่ได้มีบ่
เผ็ดลาบเผ็ดตำหุ่งไปจัก
โมโหแน่เผ็ดลาบ
อืม
เพชรบาบ โอ้เผ็ดบาบาบ
แล้วเผ็ดบ้าบ้า <laughs> เกี่ยวเผ็ดลาบนะ เผ็ดบ้าบ้า อืม
กินได้บ่ได้
อ่ะ
แซ่บอยู่
คนรอเต็มมาน้อยดดคนนั่งอยู่พุ่นกับมีเนาะ นั่งเต็มก่อน อืม จะมาแต่เหิงนะเว้ย
ก็มา คอยไปฮู้ คอยหากะฮู้ว่าประมาณเก้าโมงกว่าแหละ
พูดมานี่วานวานจะไปทู
หืมนางเต้าเว้าอยู่ข่อยก็ว่าแล้วเว้าไปซื่อๆได้
โอ้ เราเชียร์บ้านนี่กันเชียร์แบบท่านหันได้หมู่บ้านนี่นะ
นั่นแหละจะบ่ฮู้เนาะ
แมน
คิดว่าเราอยู่ดีไม่แห้งเด้
ผัวผัวกับพ่อเฮานี่ไปเอาหมูเยอะยังบ้าบ่ฮอดซ้ำเนาะ
โดยโดย
เสียเลย ไปสาวเฮาสิได้กลับก่อนโดยโดยโดย ไปทำซ้ายไปลูกไป เดี๋ยวป้า เป็นก็ ข้าวนิดหน่อยนี่นะมันเป็นน้ำน้ำก๊อกรวมนี่ ข้าวตะกี้ทั้งสบุนก็ได้หยวมน้ำก๊อกนี่แล้วนี่ น้ำก๊อกรวมเพิ่นเอิ้นเนาะเบิดบ้านเฮานี่ก็ชวนได้ก็สิมาแต่หยวมน้ำสางน้ำก๊อกนี่พากันขนน้ำขนใน หาบน้ำหาบในพ่อพี่น้องเลยหาบอยู่นี่แหละ พอเพิ่นกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็สิได้เตรียมโตแล้วบัดนี้เอาของลงป่าบัดนี้ น้ำทรายเกิดทันบ่น้ำก๊อกนี่น้ำทราย บ่ทัน อืม ไป มันได้หมู่เอิ้นเลย <laughs> ไปอะไรกลับป้าบัดนี้ไป ถ้าเป็นกล้วยทานียันเบิดแล้วเนาะ ดีแต่บ่แม่นกล้วยทานี กล้วยห่อกระต้ม เอาเลยเลย กินแบบแม่แม่ครัวยืนกินเนาะบัดนี้บ่มีโต๊ะนั่งครับ อืม แล้วก็เสียแบบสันหันแล้วก็เตรียมยังบ่ทันบ่ทวงบ่ทันแล้วก็ ไป จะได้กลับป้าได้บัดนี้ทั้งพี่อีกจุ่มนึงอีกนี่เนาะ ไปกินร้ายเจ้านะ
เล่นข่าวเลิก
มึงแน่หุ่นนะ
เอาอีกสบายดี
<laughs> โดย แน่ลูกสาวก็สบายดีด้วย สบายดีกันไหม ชื่อยังเจ้านะ
อยู่นะ
ชื่อวันนะ อืมเป็นลูกไผเจ้านะ ใช่แม่นะ
บอกมันไม่เป็นลูกไฟ
ลูกประชาพวกแม่กับลูกกับบ่ได้นะเบิ่งเลยฮู้แล้วนะว่าไผเป็นแม่ เบิ่งหุ่นอันเดียวกันเลย บางเด้อบางงันถอยหลังไปถึกไฟเด้อนี่น่ะ ไฟใกล้ซ้ำ อืม ตำหง ตอนเที่ยงก็คักอยู่ เราก็เพิ่นก็บ่ได้ไว้หึงเนาะ จะไปมื้อนี้เลย ใครอยู่พี่น้องได้ทั้งแม่ครัวเพิ่นมาซอยกันพี่ สามัคคีกัน โอ้ยนายเห็นคำใหญ่แท้ <laughs> บ่เห็น
เราไม่ได้กินข้าวแต่เช้านะ
บ่กินข้าวแต่เช้าบ่ อืม
กินข้าวแต่เลิกแล้วมันยากมันยากแบบ
อยากได้บัดนี้เนาะช่วยได้เที่ยงได้ เชี่ยวตอนเวียกงานใกล้ไปสิละ ไม่ค่อยมีเวลากินข้าว
มีเวลาแล้ว
แดนพุ่นแดนพี่ นั่นไรน่ะฮะ เอาบ่ได้น้ำน้องพิงปะ แม่ปะ
น้องพิงมาบอก
แม่ปะ เออ น้องพิงกับหุ่นใกล้สิใกล้ใกล้เคียงตัวเราอันวันนาย <laughs>
เห็นอยู่เจ้าจะส่งมา
เห็นตอนใด
เห็นเจ้าจะส่งมาได้ดูจากเฮาน่ะ
แม่นบ่เคยชงให้โตตอนใดอะนะ บ่ น้องเว้าเกี้ยงอะไร จะได้บัดได้ดิ่นไปดิ่นน้ำน้องไงเด้อ เห็นบ่
อยากเบิ่งนะอยากเบิ่งไอ้บุญแน่ๆเลิกกันลื่นได้บุญแต่
อืม <laughs> บ่ เอฟ ซี ตัวจริงบ่นี่น่ะ
หาย
อ๋อโต
เจ้าได้นี่นะ
บ่ เอฟ ซี บ่ บ่สาวอันนั้นไอ้บุญเพชรอย่างแน่แต่ละมื้อน่ะ
บอกแม่
บ่เราไปเฮ็ดไปได้น่ะบ่เราไปพ่อคนเนี่ยเราเว้าแบบไดนะ
น้ำเต้าเขาก็เห็นเห็นเจ้า
บ่ เห็นบ่
เบิดเจ้า
<laughs> อืมไปสาวจะได้กลับก่อนเด้อ จะได้ไปเวียกต่อก่อน ไป ไปโอเคเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่จริงเพื่อนเพิ่นก็บ่ได้ใกล้จากเพื่อนแม่เนาะเพราะว่ามันขึ้นเขาทางนี้แหละบ่ไล่เขาทางนี้ เลยเอ็นอ่าได้อ้อมอ้อมไปทางพุ่น พอดีทางสบุญก็ เพิ่นกิน กินทานกินหยังเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยได้ทางสบุญก็สิมาพี่บัดนี้เนาะ อ่ะ อืมทางแม่ก็เมื่อยได้นอนได้ใช่น้องเอ็มจ้ะ ให้น้องเอ็มนะ เอานอนต่ออีกเลย อ่า
ไปให้ลำชาย
เอาก็มีเสียงเทศทั้งบุญบัดนี้
เอ้าบุญเด้
อืม พอดีมีบุญ
มีบุญมื้อนี้
อืม
เพิ่นกำลังย่อข้าว
มันจะมาได้
พระเจ้าบ่ได้ไปกินข้าวบ่
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นไปบ่ได้
กลับมาได้ไปเรื่องนี้ไปบ่ได้
อืมแต่ว่าไปกินท่าน่ะฝากไป
เออฝากไว้แล้วก็มานั่งน้ำมันไก่เนี่ย
นั่งสามเพิ่นไปดิ
อืมแต่อ้ายตัวเองแต่ลุงบินเนี่ยยังไม่ได้เข้าใกล้ไอ้ไม่ได้ใกล้เลยได้นะ
อืม
น้องเมย์ได้เราเป็นตอนนี้มีแต่พอแต่แม่มา
คำมาไปได้บัดยกแข้งยกขาบ่ได้เนาะขี้พยาธิแบบเดียวกับ
อืม
มาแข่งราคา
นี่แหละ
อืม
รถ
อืมเขาไม่อยากไปเนาะ ไปกับเจ้าของเป็นเอาตัวเจ้าของ
อืม
มันมันย่อเข่าบ่เดี๋ยวนี้
รอดกัน
ย่อข้าวแล้วตำบักหุ่งกับลาบซี้น
อืม อืม
แต่บ่ได้กินนะกินข้าวอิ่มนะเพิ่นย่อให้อยู่
อืม คนก็หลายอยู่บ่
หลายอยู่
บ่ได้ไปอยู่ทางไหนเนี่ย
บุญบนบ้านอยู่พู้นทางเฮือนจะนอก็มี
เออคนสิไปทางนั้นเนาะเนาะ
นั่งเต็มอึ้นอยู่พู้น
เออมันสิไปทางนั้นได้มันโมคนได้คนมาทางนั้นได้เลยหลาย
อืม
คนเขาทางทางเฮือนเน่าได้
แม่นแต่พอมันมากินข้าวอยู่เฮือน
อืมเราอยากกินข้าวแห้ง
<laughs> กำลังย่อข้าวอยู่เหรอ อ่ะตื่นอีกแล้ว
ซี้นอันนั้นแล้วซี้นอันตูซื้อให้นะ
ไปซะวันนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็ได้ไปกินดอกกีเรียบร้อยแล้วเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ทางสบุญกับบ่มีหยังหลายเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพอดี ผู้อันดาเพิ่นเสียนี่ก็เป็นพี่น้องทางแม่อันพี่น้องทางมันผัวของเราหันเป็นพี่น้องแม่เนาะเป็นลุงเฮ้ยพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็นั่งกะเกียมกันอยู่ทางเบิ่งทางสบุญบ่ได้ออกไปเวียกก็สิได้สิอยู่ร่วมร่วมงานนำเพิ่นถ้าว่านั่นก็สิได้ออกไปเวียกก่อน โดยไปสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามทั้งช่องแม่น้องน้ำผิงเนาะ ขอบคุณขอบคุณ บทสุดสุขคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจทุกๆทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย สำหรับคลิปนี้โอ้ยหน้ามืดก็คือเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนจะได้ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีโดย